สวัสดีครับผมวันนี้ช่อง YouTube Kang News ตะลุยอีสานนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะตะลุยนะครับมาชมนะครับกลุ่มไม้กวาดรักโลกนะครับอยู่บ้านห้วยทรายนะครับตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นของเรานะครับผม เป็นไม้กวาดที่ทำจากขวดพลาสติกเลยนะครับที่ทำแล้วสามารถกวาดได้จริงและใช้งานได้จริงเลยทีเดียวนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมวิธีการและขั้นตอนกันนะครับว่าจะ ใช้ได้จริงไหมหรือจะทำอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปชมขั้นตอนกันเลยดีกว่านะครับผม
สวัสดีครับ กลุ่มไม้กวาดรักโลกบ้านห้วยทรายตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นจะมาสาธิตในการทำไม้กวาด จากขวดพลาสติก ซึ่งมี ทั้งหมดอยู่ 7-8 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือการตัดก้นขวด และตัดสติกเกอร์ออกจากขวดก่อนครับ เชิญดูครับ นี่คือการตัด ก้นขวดนะครับ ถ้าใช้กรรไกรก็ได้แต่มันจะไม่มีความเที่ยงตรงเหมือนกับใช้เครื่องตัวนี้ตัดครับ หลังจากตัดแล้วเราก็จะนำขวดที่ตัดก้นแล้วไปล้างครับ ตามขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่2ครับ นี่คือการล้างไม่ใช่ล้างข้างนอกอย่างเดียวนะครับ ข้างในก็ต้องล้าง เพราะไม่รู้ว่าขวดนี้เขาจะทำอะไร เขาบรรจุอะไรอยู่ เพราะขวด ส่วนมากตัวนี้จะนำมาจากธนาคารขยะรีไซเคิลขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดงนะครับ เป็นขยะนะครับ ครับ หลังจาก ล้างเสร็จก็นำไปผึ่งให้แห้งก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำเอาขวดนี้ไปตัดเป็นเส้นพลาสติก ขั้นตอนที่3คือการ ตัดขวดให้เป็นเส้นพลาสติก ตัดแนวตั้งนะครับ ไม่ใช่ตัดแนวนอน เพราะว่าเส้นพลาสติกนี้จะต้องมีความหนาอยู่ประมาณ 0.5 มิลลิเมตรครับ อันนี้เป็นขวดจาก ขวดน้ำอัดลมถึงจะได้นะครับ ขวดน้ำธรรมดาก็ไม่ได้นะครับ ครับเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการนำเส้นพลาสติก เข้าแบบพิมพ์พิมพ์ตัวหนึ่งจะ ใช้เส้นพลาสติกอยู่ที่ 4 ขวดนะครับ จึง ดึงให้ตึงนะครับ เราจะเข้าแบบเรียงเส้นกัน ตลอดไปนะครับ หลังจากที่เข้า แบบพิมพ์เสร็จ แล้วเราก็จะนำไปต้มนะครับ เป็นขั้นตอนที่ 5 นะครับต้มในน้ำเดือด ประมาณ 5 นาทีครับเชิญนะครับ โดยเส้นพลาสติกจะมีปฏิกิริยากับน้ำร้อน มันจะหดตัวนะครับ จากเส้นพลาสติกยับยุยี่ตอนนี้กำลังจะตรงแล้วครับ พร้อมแล้วครับ ทีนี้เอาออกจากหม้อต้ม เพื่อให้เหล็กเย็นก่อนค่อยตัดนะครับถ้าหากว่าไปตัดตอนนี้ เหล็กมันร้อนครับ เอาไปพักไว้สัก ระยะหนึ่งก่อนให้เหล็กเย็นก่อน ต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่ 6นะครับสำหรับ การทำไม้กวาด เราจะต้องตัดออกจากแบบพิมพ์ก่อนนะครับ โอเคครับขั้นนี้คือขั้นตอนที่ 6นะครับเป็นการตัดออกจากแบบพิมพ์ แล้วก็จะไปตัดแต่ง แล้วก็นับ เพราะหนึ่งด้ามจะใช้เส้นพลาสติกอยู่ที่400เส้น แล้วก็จะรวบครับ ในหนึ่งด้ามจะมีอยู่20มัดแต่ละมัดเล็กๆเนี้ย จะมีอยู่20เส้น ตัดที่งอๆนี้มันออก มันจะเป็นส่วนเกิน ถ้าไม่ตัดออก มันจะไปเกี่ยว แล้วทำให้ ไม้กวาดนี่หลุดร่วงได้ ต้องตัดออกทุกเส้นเลยนะครับ นับ รวบรวมเส้นพลาสติกได้ พร้อมแล้วเราก็จะมาประกอบด้ามครับ ด้ามมันก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งด้าม แล้วก็ไม้กางเขน ที่เราจะทำไม้กวาดขั้นต่อไปครับ แล้วก็หาขวดน้ำดื่ม ตัดตูดแล้วก็ สวมเข้ามาครับ จะมีที่วัด ตัวนี้จะความยาวทั้งหมดอยู่ที่ 16 เซนติเมตรนะครับ เราก็ต้องมาแบ่งอีก ให้กึ่งกลาง แล้วจุด จากจุดนี้มาจุดนี้2 เซนนะครับจากจุดนี้มาตรงนี้2 เซนครับมันจะเหลืออยู่ตรงกลาง14 เซนครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องใช้สว่านเจาะเพื่อนำร่องครับ แล้วใช้สว่านหัวเจดีย์ เพื่อให้ได้ ไม้กางเขนได้เข้าสะดวกสบายครับ แล้วก็มา ทำที่รองรับลวดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เอามาใส่ครับ วัดซะหน่อย หลังจากนั้นเราก็ เจาะสำหรับใส่สกรูเพื่อล็อกไม้กางเขน ไม่ให้มันขยับ สกรูขนาด1 นิ้วครับ จากนั้นเราก็เอาลวดครับ แล้วก็มามัดครับ คีมเดียว เราจะใช้คีม แล้วก็หมุนๆได้สัก 3-4 รอบ ดึงให้ตึงนะฮะ แล้วพันให้แน่นเลยครับ แล้วก็เป็นการกลบ ขั้นตอนที่7ครับ แล้วก็จะเป็นด้ามไม้กวาดพร้อมมีทั้งลวดมีทั้ง ไม้กางเขนและขวดครับ สำหรับ ไว้ครอบ หัวด้ามไม้กวาดครับขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่8คือการเข้าด้ามถักลายหางงูครับเชิญต่อไปครับหลังจากที่เราเริ่มยัง
ได้แล้วครับ
หลังจากที่เราได้ด้ามได้เส้นพลาสติก พร้อม เราก็จะเข้าด้าม เป็นการถักลายหางงู เพื่อความสวยงามและความ แน่นของ ไม้กวาด นี่เป็นการถักลายหางงูนะครับ จะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก30 นาทีถึงจะเสร็จด้ามหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยช้าหน่อย จะพักก่อนก็ได้นะหลังจากที่ถักลายหางงูเสร็จแล้ว มาดูใกล้ๆครับถักลายหางงู เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นลายสวย เป็นลายเกล็ดงู หลังจากนี้เราก็จะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เราจัดเรียงให้ มันเสมอกันครับ เพื่อความสวยงาม หลังจากนั้นเราก็จะเจาะ ใส่สกรู เพื่อยึดลวด ส่วนมากคนจะใช้ตะปู แต่ตะปู ความ ยืดหยุ่นมัน จะไม่เท่าสกรู สกรูนี้จะ ดูแลรักษา เนื้อไม้ ได้ดีกว่าตะปูนะครับ แล้วต้องเอายางที่มัดเส้นพลาสติกออก
ต้องสามารถ
เราก็ต้องจัดหัวให้มันเสมอกัน เพื่อความสวยงาม ต้องดึงเรื่อยๆครับ เพราะลวดพวกนี้มันจะไม่ลื่น ดึงลวดเราต้องดู เส้นพลาสติกด้วยมันจะบานออกบ้างน้อย ถ้ามากไปมันก็อ่อน
ตัดหางใส่ ตัดหางฟ้าก็ได้ ตัดหางฟ้าหนังกันไปตั้ง มันจะมาให้แขน
ขั้นตอนสุดท้ายก็ ใส่ขวดครอบ ก็พอดี ก็เจาะขันตะปูด้วย เป็นอันเสร็จหนึ่งด้ามครับ พร้อมที่จะใช้งานได้ จะสาธิตอีกนิดหนึ่งว่าไม้กวาดทางมะพร้าว จะกวาดได้ สองอย่าง แต่ไม้กวาดจากขวดพลาสติก ด้านหน้าก็ไปได้ครับ ไม่มีหัก แล้วสกปรกเราก็ ล้างน้ำก็ได้ครับ มันก็สะอาดเหมือนเดิมครับ ข้อห้ามมีอยู่3ข้อ ห้ามใช้งานใกล้กองไฟ ข้อที่2ห้ามเอานำไปตากแดด ข้อที่3ห้ามใกล้น้ำร้อนครับ อายุใช้งาน ไม่น้อยกว่า2ปีครับต่อด้าม ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ในนามกลุ่มไม้กวาดรักโลกของบ้านห้วยทรายตำบลบ้านดงอำเภอมะรัตจังหวัดขอนแก่นก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดู ในคลิปนี้ ถ้าหากว่ามีความสนใจจะสั่งซื้อ ได้ โดยส่งทางไปรษณีย์ หรือท่านมีความสนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ได้โดย จะประสานมาที่หมายเลขโทร 087-236-7894 หรือจะผ่านทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดงก็ได้ สำหรับ ทางกลุ่มก็ขอขอบคุณ มาณโอกาสนี้ขอขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามช่อง YouTube Kang News ตะลุยอีสานด้วยนะครับ